ถ้าจะให้พูดถึงน้ำตกสวยเดินทางง่ายถ่ายรูปฉ่ำอยู่ไม่ไกลมากจากตัวเมืองเชียงใหม่ แพมขอบันทึกที่นี่ให้เป็นอีกหนึ่งน้ำตกในดวงใจที่อยากให้ทุกคนมา ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปยังน้ำตกหมอกฟ้า ตั้งอยู่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ ถนนหนทางไม่ลำบากค่ะ เป็นสองเลน แต่ว่าต้องขับขี่อย่างระมัดระวังด้วยนะ เพื่อความปลอดภัย พอถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินเท้าจากที่จอดรถไปยังจุดแลนด์มาร์คที่เป็นน้ำตกท่ามกลางเส้นทางธรรมชาติ วิวป่าเขาแล้วก็ถ้ำแพมมาในช่วงหน้าฝนก็ฟินไปอีกแบบทุกคน ทางเดินไม่ยากมาก บรรยากาศดีชุ่มชื่น แต่ก็ต้องระวังพวกโขดหินรากไม้หรือพื้นเนี่ยอาจจะมีลื่นบ้างในบางจุดนั่นเองค่ะ เย่ถึงสักที เห็นแล้วก็ชื่นใจสวยสุดๆเลย สมกับที่เป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ น้ำตกมีความโดดเด่นตรงที่ไหลจากผาลงมากระทบพื้นในความสูงกว่า สามสิบ เมตร จนเกิดเป็นละอองน้ำ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้สามารถลงเล่นได้ตามปกติ ส่วนด้านข้างก็เป็นหาดทรายและด้านบนขออนุญาตสโลว์นิดนึง เขาเรียกว่าผาหน้าคน ซึ่งทางเข้าเนี่ยจะอยู่ระหว่างทางที่เราเดินมา สวยมากๆ แล้วก็ดูมีเสน่ห์แต่ก็แอบลึกลับ และนี่อยากให้ทุกคนได้เห็นความแรงของลมแล้วก็ละอองน้ำบริเวณใกล้ๆน้ำตกมาก ตอนนี้ก็คือชุ่มตั้งแต่ไม่ได้ลงเล่นเลยทีเดียว มีแอบหนาวเลยด้วย และถึงทริปนี้นะคะ จะเหนื่อยแค่ไหนแพมก็ energy ดีไม่มีตก เพราะว่าพกนี่ esynoc เจลบล็อกตะคริว พกง่ายสะดวกแค่ฉีกแล้วก็กิน ไม่ต้องดื่มน้ำตาม อร่อย ไม่ฝืดคอดีมาก ช่วยลดอาการบาดเจ็บ ป้องกันตะคริว บูสต์พลังเติมความสดชื่น ทำให้กระปรี้กระเปร่า แถมยังกันทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี มีสามกลิ่นให้เลือกด้วยกัน โคลา ส้ม แล้วก็องุ่น ทีนี้ก็ลุยได้เต็มที่แบบไม่มีสะดุด ไปค่ะ ต้องลองใครสนใจตามไปจัดได้ตามพิกัดที่แปะไว้ให้ด้านบนเลย เจอกันใหม่ บาย